บัดนี้วันที่ 19 เป็นวันที่ 17 ที่ข้าพเจ้า นางอติพร วงศ์ภักดีชาติ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสติจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ EP ที่ 1 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2 บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3 บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 4 บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
5 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา 7 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สันทิงปัญจ มันเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหัน เตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยพุญเย นะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทาวาส กายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโขภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สันทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยปุญเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันติเก ปัญเจกคาถา ภาเสยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิชิตังวา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตังวา พาหัง สะมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภะคะวะโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตา โข เอกา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ มหาสะมะโย ปะวะนัสมิง เทวะกายา สะมาคะตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตา เยวะ อะปะราชิตะ สังหันติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ ตัตระ ภิกขโว สะมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะมังกังสุ สารถีวะ เนตานิ คะหิตวา อินทริยานิรักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัญจะมะเมชา เต จะรันติ สุทธาวิมะลา จักขุมะตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เยเกจิ พุทธังสรณังคะตาเสนะ เต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะมานุสสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุญเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปะติ ตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะ เหสุง อตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิป ติตาอเหสุงเสยถาปิ ไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคต มัฏฐานังอ รหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิส สามิภิกขเวเทวกายานัง นามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะ ภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิ ยัตถะ ภุมมา ต ทันสิตาเยสิตาคิริคัมภรัง ปหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะ รั ลีนาสันลีนา โลมหังสาภิสัมปุโน โอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัญจสเต ยัตตวา วเนกาปิละ วัฏเวตโตอามันตยิสัทธา สาวเก สาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อัป เปเกสตะมัทธขุง สหัสสังอัฏฐตัตตลิงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพา พุทธาอาหัง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ ววัคคิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิ คิลาหิอนุ ภุพโส สัตต สหัสสาวยักขาภุมมากาปิละวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสา เหมวตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตา คิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเต โสระสะสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโก เว ปุรัสสวิ เวสนัง พินโยนางสัต สหัสสัง ยักขานังปะยิ ปุราสติ ปะยิ รุปาสติ กุมพิโลราช คหิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทะ ตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตาปิตัสสะ พะหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณ โห ตัปปสาสติ กุมภัณฑานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุ ตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจ จะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุต รัญ จะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชา ยสัสสิโสปุ ตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตะลัทโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจ ฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสา ทัตทัลาทัตทัต ละมานาอัตถังสุ วเนกาปิ ละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัจจนิกา สถา มายากุเทนทุ เวเทนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทโอปะ มัญโยจะ เทวสูโตจะมา ตลิจิตเสโนจะคันทัพโพ นะ โรราชาชะโนสโภ อาคูปัญจสิกโขเจวะ ติมพะลู สุริย วัชสาเอเต จันเยจะราชาโนคันธพาสห ราชุภิโม ทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาสภานาคาเวสาลาสหจัชกา กัมพ รัสตลาอาคูปายาคาสห ยาติพิยามุ นา ทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโน มหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิ พาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเต วนมัชฌปัตตาจิตรา สุปันนาอิติเตสะนามัง อภ ยัตตทา นาคราชามาสิ สุปันนะโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนะ หาหิ วาจาหิอุป วหยันตา นาคาสุปันนาสระ นะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระ หัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตะโลวาสะวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญ ชา มหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโท นะ มุจีสหส ต สตัญจะภ ริปุตานังสัพเพ เวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหุพันธมุปาคมุง สมโยธานิพันทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสมโมจะยะส สาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะ ทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริย สูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิ ตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนัง วาสโวเสโถสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวา ชะละมัคขิริ ขิ สิขาลิวะ อาริธกาจะโลชาจะอุมมา ปุพนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคู มโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะ ลุมหาอรุณาอาคู เวคณสาสหะ โอทะตะ ไขยหา ปาโมกขาอาคูเทวา วิจักขณา สทามันตาห หารัคชามิสกาจะยสัสสิโน ธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทะสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยา ตุสิตายามา กัตถกา จะยสัสสิโน สัมพิตกาการะเศรษฐาโชตินามา จะอส วา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาโคปรนิมิตา ทะเสเตสะ ทะสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนา มันวะเยนะอคันฉุง เยจันเยทะ สะทิสาสหะ ปุวุทธ ชาติมัคคีรังโอ มะตินนะมะ นาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตาอิทธิมะโตสหะ สันนังกุมาโรดิโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหสพัมมะโลกานังมหาพัม มาภิ ติฏฐติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะ อิน อิสลาอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เอสัญจะ มัชชโต อาคาหาลิโตปาลิ วาลิโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเท เวส ธัมมะเก มาลเสนาอภิกามิ ปัสสะ กันนหัสสะ มันทิยังเอถะ คันนหะทะพันธะทะ ลาเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเลถะ มาโวมุจิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปยยิปานินา ตะละ มาหัจจะ สะลังกัตตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโกทะ ตะทา โสปัญจุทาวัตติสังกุโธ อะสยัง วเส ตัญจะ สัพพังอภิญญายะ วะขิตวานะจักขุมาปะโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะ สาสนัง วีตะลาเคหิปะกามุงเนสังโล นัมปิ อิชะยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยา ตีตายะสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ